สทายะนะโมสุข,ขะโตยะวะโรนะโมกุกุสนโทนะโมโคตะโมโลกะหิตโตนะโมอริยะเมตรายโยจยบุคสุป,ปาคะโตเวสันติลาโพภวันตุเมโสทายะนะโมสุข,ขะโตยะวะโรนะโมกุกุสนโทนะโมโคตะโมโล กหิตโตนะโมอริยะเมตรารโยจยบุคขป,ปาคะตโตเวสันติลาภโพภวตุเมโสทายะนะโมสุขคัตโตยะัควะโรนะโมกุกุสนโทนะโมคโคต,ตะโมโลกหิตโตนะโมอริยะเมตรารโยจยบุคขป,ปาคตโตเวสันติ ลาโพภพวันตุเมโสทายนะโมสุข,ขะโตยะวะโรนะโมกุกกุสนโทนะโมโคตะโมโลกะหิตโตนะโมอริยะเมตรายโยจะยะบุคสุปาคะโตเวสันติลาโพภวันตุเมโสทายนะโมสุข,ขะโตยะวะโรนะ โมกุกกุสนโทนะโมโคตะโมโลกหิตโตนะโมอ,อริยะเมตราย,ยโยจยบุคสุป,ปาคะโตวเวสันติลาโพภพวันตุเม